แล้วก็ดูวิดีโอของ CVD อยู่ตลอดก็จะรู้ว่าอ๋อคนนี้เองที่เป็นเจ้าของ <laughs> เดี๋ยวสนุกสนานกันแน่นอน
ว่านำความสุขจากทั่วทุกมุมโลกมาไว้ที่บ้าน
พูดอย่างนี้เลย
ผมประกอบธุรกิจนำเข้านะฮะ
อืม
ประเภทเครื่องเสียง
อืม
วิดีโอเทป
ค่ะ
ทำมาได้ระยะหนึ่ง ก็ปรากฏว่าแนวโน้มตลาดดีมากสดใสมากก็จากเป็นตัวแทนก็เป็นผู้ผลิตเลย
ก็ได้
อืม
สิ่งบันเทิงจากทั่วโลกมาเลย
ครับ
อืม
นะครับมาพูดถึงเรื่องราวของ
หนัง
หนัง
หนังที่ประทับใจ ที่อยู่ในความ
จะ
Lion King ครับ
อ๋อ Lion King
ครับเป็นหนังครอบครัวนะฮะยอดจำหน่ายเรา
เนาะ
200,000 ม้วนครับ
ใช่ อืมเออ
นะครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสองพูดถึงคุณโจ
มาถึงหมายเลข 2 ค่ะ
ครับ
วันฟ้า
โจวเหวินฟ้า
ถ้าเมื่อ 17-18 ปีก่อนนี้ใครก็ต้องได้ยินว่าโจวเหวินฟะนั้นดังที่สุดและเล่นเรื่องเทพบุตรชาวดินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
CVD นำหนังเรื่องแรกก็คือเทพบุตรกระบี่สายฟ้าที่โจวเหวินฟะเล่นครับ
อ๋อเราก็เลยพูดถึงเรื่องแรกมาทำให้ CVD นี้ดังขึ้น
หนังชุดตอนนั้นนะฮะที่ทำให้ CVD ดังมาตลอดในช่วง10 ปีแรกเนี่ยนะฮะหนังชุดดังมาก
เอาละครับหมายเลข3ครับหมายเลข3นะครับพูดถึงเรื่องปรากฏการณ์ต่างๆที่คนคิดว่าจะนี่มั่นใจมากเลยเกิดขึ้นได้หลายครั้งเลยเหรอฮะ
ครับบริษัท CVD เนี่ยนะฮะเป็นผู้นำในการสร้างปรากฏการณ์ที่ ยิ่งใหญ่ให้กับวงการวิดีโอของเมืองไทยนะครับตั้งแต่
อ๋อ
การเริ่มเป็นผู้ผลิตวิดีโอเป็นเจ้าแรกนะครับแล้วก็
อ๋อ
นอกจากนั้นแล้วขณะนี้เนี่ยก็ยังเป็นผู้ผลิตวิดีโอให้กับค่ายหนังใหญ่ๆของฮอลลีวูดนะฮะหลายเรื่องนะฮะหลายจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็ปรากฏการณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราเนี่ยได้ทำการผลิต วิดีโอ ภาพยนตร์เรื่องไททานิกนะฮะซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่มีความยาว3ชั่วโมงกว่านะซึ่งปกติทั่วไปแล้วเนี่ยจะต้องใช้วิดีโอ2ม้วน
ค่ะ โอ้ใช่เพราะว่า
นะครับ
เพราะว่า
ยาว
แต่ปรากฏว่า
ม้วนนึงก็ประมาณสัก 2 ชั่วโมง
ทาง CVD ของเราเนี่ยก็ได้ผลิตวิดีโอพิเศษขึ้นมาซึ่งมีความยาว3ชั่วโมงกว่าเพื่อจะ ทำให้เป็นม้วนเดียวแล้วก็ผู้ชมสามารถที่จะชมได้โดยที่
ไม่สะดุด
ไม่ขาดอารมณ์นะครับ
อ๋อคือม้วนอันนี้ไปเลยอ๋อก็จากตรงนี้ด้วยไอเดียนี้ด้วย
ครับผมอันนี้ไม่มีใครที่ยังทำได้อย่างเรานะฮะตอนนี้ครับผม
หมายเลข4นะครับชีวิตคือละคร
ออสการ์
ออสการ์ของ
เพ
ชีวิตเลย
ราะ CVD คือความสำเร็จของผมนะฮะ
ค่ะ
ผมต่อสู้มาด้วยความยากลำบาก
แล้วก่อนนั้นทำอะไรฮะก่อนนั้น
นะครับ ผม
แรกๆ
แรกสุดเป็นสายหนังนะฮะซื้อหนังจากทางกรุงเทพเมเจอร์กรุงเทพนะ
ค่ะ
ไปฉายตามต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดอืม
นะ ก็ซึ่งในยุคแรกๆก็โอเคไม่มีปัญหาทำไปได้ดี
ในยุค
มาถึงยุควิดีโอเริ่มบูมปั๊บลงหนังต่างจังหวัดเริ่มมีปัญหาผมประสบ
ตอนนั้นหนังในกรุงเทพมันก็เริ่มมีปัญหาเนี่ยฮะ
โอ้โห ฮะผมก็เลย พยายามดิ้นรน วิ่งไปต่างประเทศไปขอเป็นผู้แทนจำหน่ายจากทาง
ค่ะ
อืม
ฮอลลีวูดแต่ขายได้สักระยะหนึ่ง
อืม
ค่ะ
สักปีหนึ่งได้ฮะ ทีมเวิร์กของเราก็พร้อมทุกอย่าง
อื ม
บริษัทก็เลยลงทุนตั้งห้องอัดเองห้องพากย์เองทุกอย่างครบวงจร
อืม มา
จนถึงความสำเร็จณปัจจุบัน
เอาล่ะ
ผมถึงบอกว่า CVD คือรางวัลออสการ์สำหรับชีวิตผม
โอ้โหมาก็น่าชื่นใจน่าชื่นใจ
แล้วหนังประทับใจ
หนังประทับใจคือเรื่องโรเรนโซออย ซึ่งเป็นหนังเล็กๆหนังไม่หนังใหญ่นะแต่เนื้อเรื่องกล่าวถึง
หนัง
พ่อแม่คู่หนึ่งซึ่งลูกชายเป็นโรคร้ายนะครับ
อืม
แล้วก็พ่อแม่พยายามหาทุกวิถีทางที่จะมาช่วยลูกชายคนนี้ให้รอด
อ่าเอาล่ะ
นะครับ
คนที่ดูคงจะประทับใจอันนี้พูดถึงความประทับใจส่วนตัวแต่อาจจะไม่ได้พูดถึงรายได้
ฮะ
ค่ะ
ถ้าหากคิดว่าสีท่านนี้ใช้เลือกเหลืองเลยนะฮะถ้าดูแล้วเอ๊ะนิยาย
ยังลังเลนะ
ขอได้รับความขอบคุณจาก
ยิ่งกว่า CVD นะ
CVD Video พบกันใหม่ม้วนหน้าสวัสดีครับ
มาดูทางด้านนี้ <laughs> ยังไม่หมดยังไม่หมดหมายเลข5นะครับมาถึง
ค่ะ เมื่อกลับมาถึงเมืองไทยแล้วรู้สึกว่ามีความสำเร็จรออยู่
มาจากไหนครับแล้วกลับมาจากไหนฮะ
ตอนเป็นเด็กนะครับผมมีโอกาสไปเรียนที่ฮ่องกงนะครับ
ค่ะ
ก็เรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยในระหว่างนั้นผมก็ต้องหาค่าเทอมบ้างนะฮะก็ไปทำงานกับบริษัท TVB ที่ฮ่องกงนะครับ
TVB โอ้ดัง
ทางเขาก็ให้ผมไปฝึกด้านการตลาดในระหว่างนั้นผมก็มีโอกาสติดต่อลูกค้าที่เมืองไทยอยู่ 3-4 ราย
ค่ะ
มีอยู่รายหนึ่งครับเขาก็ชวนผมบอกว่าน่าจะมาช่วยเขาในเมืองไทยบ้าง ผมก็ลองดูครับหลังจากนั้นผมก็มีโอกาสกลับมากรุงเทพและนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่ผมร่วมลงทุนกับเพื่อนลูกค้าคนนี้แหละครับ
อืม
แล้วเราพูดถึงความประทับใจของหนังจะเป็นเรื่องไหนฮะ
แล้ว หนัง
ก็คงจะเป็นเรื่องจูราสสิกพาร์คครับคือยุคนั้นเนี่ยหนังจีนนี่ของตลาดอยู่นะครับแล้วเมื่อผมเอาเรื่องนี้เข้ามาทำเป็นรูปวิดีโอก็ปรากฏว่าคนก็หันมาชอบหนังแนวฝรั่งมากขึ้นครับ
เอาละเอาละโอ้โหยิ่งฟัง
โทษนะคะ
ยิ่งน่าเชื่อหมดเลยนะครับหมายเลข6ครับหมายเลข6นะครับแข่งบุญแข่งวาสนาที่พูดถึงแข่งวิดีโอเถื่อนเลยมันยังไงฮะ
มีอยู่ยุคหนึ่ง คงจะจำกันได้เพราะว่าหนังจีนเรื่องมังกรหยกเนี่ยดังมาก ดังมากพอที่ดังเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะก็มีคนที่ก๊อปปี้แล้วก็เทปผีเยอะมาก ผมก็สืบจนทราบว่าเอ๊ะเขาไปเอามาจากไหนโอ้เขาเล่นบินไปถึงฮ่องกงเนี่ยเพื่อไปเอามาอย่างนี้เราก็ต้องสู้ด้วยแบบวิธีว่าเราก็ต้องบินไปที่ฮ่องกง
ค่ะ
เพื่อไปคอยที่ค่ายเลยว่าเราจะหยิบเทปเนี่ยม้วนนี้
อ๋อ
master นี่มาเลยมาอัดเลย
อ๋อ
ผมถึงบอกว่า แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันได้แต่แค่ CVD เถื่อนนี้ลำบากมาก
เราเหนื่อยเลยนะ
เพราะว่ามันต้องสู้กันทุกขั้นตอน
6ท่านยิ่งฟังยิ่งหมื่นนะเอาละครับหมายเลข7ครับท่านเปาครับเปาบุญจิน
ค่ะ
ผมเชื่อว่าตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยรู้จักเปาบุญจิ้นหมดทุกคน
ครับ
นะซึ่งทางเราเองเนี่ยใน CVD เองเนี่ยก็ได้เป็นตัวแทนผลิตหนังสิ่งเหล่านี้ออกมาสู่ประชาชน ซึ่งเราก็เกิดมีความประทับใจว่าจะเปลี่ยนไปกี่ยุคกี่สมัย จะเปลี่ยนดาราคนเล่นตัวท่านเปาบุญจิ้นไปกี่คนต่อกี่คนเนี่ย ซึ่งก็ยังเป็นลิขสิทธิ์ของทาง CVD เป็นฝ่ายผลิตออกมา
อืม
นะ
ก็เลยอยู่เคียงข้างตลอด
ช่วยเหลือกับบริษัทมาได้กำไรมากมหาศาล
ตรงนี้เองหมายเลข8ครับสุดท้ายนะฮะก็พูดแต่สโลแกนออกมาเลย
ปกติผมเป็นบริษัทพากย์หนังอยู่แล้วบังเอิญวันหนึ่งผมไปเจอเพื่อนที่ฮ่องกง แล้วเขานำหนังดิบมา ซึ่งเขาไม่มีเสียงพากย์
อ๋อ
ผมก็มีเสียงพากย์อยู่ เลยจับนำมารวมกัน ฮะ รวมกันปุ๊บ แบ่งสรรปันส่วน อัตราส่วนเสร็จแล้วก็ตั้งเป็นบริษัทขึ้นมา
จากที่เราไปเป็นนักพากย์ก่อน
ใช่ครับ
อ๋องั้นคำตะกี้นี้ก็คือ
สัญลักษณ์ของเรา
อ๋อทำตรงนี้มาเลยเอาละมีคนเดียวที่เป็นตัวจริงเสียงจริงนะเลือกเป็นกลุ่มไว้ก่อนนะลองทายดูนะครับว่าเหลืองหรือว่าเขียวครับเอาละครับเหลืองหรือว่าเขียว ไปเลย ไปเลยโอ้โห เป็นเอกฉันท์เลยนะครับแล้วทำไมไม่เลือกเหลือง
เหลืองนี่ ดูทางฝั่งเหลืองนี่ตามโหงวเฮ้งจะเป็นนายแบงค์นายทหารนะฮะผู้พิพากษาส่วนใหญ่ครับ
ไม่มีสิทธิ์จะมาทำเกี่ยวกับ entertainment
ไม่ entertainment เลยฮะ
คุณซาร่าก็เขียว
ซาร่ามีความรู้สึกว่าฝั่งเขียวนะคะมีคนหนึ่งที่ซาร่าจ้องไว้แล้วอ่ะคนนี้นะคะ
แน่นอน
จะเป็นอะไรที่พอคนอื่นเขาพูดเขาจะคอยสังเกตแล้วถ้าเป็นเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเขาจะยิ้มเหมือนว่าเอ๊ะไม่ใช่เรื่องจริงนะ
เรื่องของเรา
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คุณเอ็กซ์ก็เขียวเหมือนกัน
ส่วนมากคนที่ดูหนังแล้วมีประสบการณ์ทางด้านการคัดเลือกหนังที่มาเป็นอยู่ในบริษัท CVD เนี่ยส่วนมากต้องมีประสบการณ์ในการมอง ผมเห็นว่าฝั่งเหลืองฝั่งเขียวเนี่ยสวมแว่นเยอะกว่าฝั่ง
อ๋อคิดว่ามีแว่นแน่ดูจากแว่นอย่างเดียวเนื้อเรื่องไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
โอ้
ยากมากทุกคน
เอาละเอาละ
แหกกันก็คราวนี้เหรอ
ขอเชิญทั้งหมดนะครับลุกขึ้นยืนเลยครับ
เอาละค่ะทีมไหนที่มีเจ้าของ CVD ตัวจริงอยู่เชิญนั่งลงเลยค่ะ
เอาละครับขยับหมดเลยครับแล้วใครจะลงกลายเป็น
ตอนหลังไม่น่าทำกับเหยียนเป่าแบบนี้เลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โหเริ่มครั้งแรกก็มันซะแล้วนะแสดงว่าสี่ท่านนี้นี่
ซาร่านึกว่ามั่นใจเบอร์5ค่ะ
ผมมั่นใจมาก
เพราะว่า
เบอร์5เขาคอยยิ้มแล้วก็บอกว่าจ้องตาซาร่านึกว่าเขาก็มองบอกฉันแหละฉันแหละ
มองคนอื่นอยู่จริงๆหรือเปล่า
จริงจริงครับ
แล้วตกลงมองด้วยสาเหตุอะไรฮะ
เพราะผมอยากจะหลอก
โอ้
ยิ่งวงการ CVD กับวงการที่ผมทำอยู่คนละเรื่องเลยครับ
ทำอะไรครับปัจจุบัน
ผมทำเฟอร์นิเจอร์ครับ
ไม่เกี่ยวแล้วเราใช้ชื่อ
ใครได้วินเนอร์มาร์คกรุ๊ปครับ
หมายเลข6ครับปัจจุบันนี้ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
พอผมก็ทำเฟอร์นิเจอร์ฮะอยู่ชั้น 5 มาบุญครอง ชื่อว่าบ้านแก้วเฟอร์นิเจอร์ครับ
วันนี้เป็นการรวมเฟอร์นิเจอร์นะครับ ไม่เกี่ยวเลยบ้านแก้วหมายเลข7ไปเจอท่านเปาตัวจริงยังฮะ
เคยแล้วฮะ
ที่ไหนฮะ
ที่ฮ่องกงครับ
จริงๆเลยเหรอฮะ
ครับปัจจุบันนี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Photo Express อยู่ นะฮะ
หมายเลข8บอกว่าเป็นนักพากย์
ครับผม
แล้วจริงๆเป็นไหมฮะ
ไม่เป็นครับไม่ได้อยู่ในวงการด้วยซ้ำ
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ครับผมปกติทำสโมสรสระว่ายน้ำอยู่ที่อำเภอปากช่องครับ
ขอบคุณมากเลยครับ4ท่านนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับเชิญด้านหลังเลยนะครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับคราวนี้จะแบ่งเป็น2กับ2
ยังปักอยู่อีกเหรอ
เอาละครับขอเชิญ4ท่านนะครับลุกขึ้นยืนเลยครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
หนึ่งกับสามอยู่ทีมเดียวกันนะทีมเหลืองนะครับ
เป็นเครื่องวิดีโอ
วิดีโอ ค่ะ
มาจากบ้าน รุ่นแรกที่ผมนำเข้ามา ตัวนี้เริ่มจากตัวนี้มาเลยนะครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เหมือนกับร่วมสร้างเราขึ้นมา
ใช่ครับใช่
หมายเลข3อันนี้หยิบ
เป็นม้วนวิดีโอนะฮะซึ่งผมไปซื้อมาเมื่อ 5 ปีก่อน อันนี้จะเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์ของเขานะฮะในแต่ละเรื่องนะครับซึ่งผมเมื่อผมไปแล้วเนี่ยผมก็จะ มีความชอบใจนะฮะก็ขอเขาว่าจะขอซื้อลิขสิทธิ์เขาเพื่อจะเอามาผลิตนะฮะเขาไม่ยอมขายนะอันนี้เขาจะปิดขายเฉพาะในอเมริกานะครับแล้วก็ เพิ่งสามารถที่จะเจรจาและขอซื้อเขาได้นะครับในเมื่อประมาณสัก 4-5 เดือนที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่าง
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้วางให้
ยังไม่ได้วางนะ
ได้ซื้อได้
ใช้เวลาอีกประมาณสัก1 เดือนนะ
สงสัยเราจะโดนหลอกกันอีกแล้วพี่เอ็กซ์
1 กับ 3นี่เป็นทีมเดียวกันนะครับมาดูทางด้านนี้นะครับ4 กับ 2นะฮะสีเขียวนะครับ
เป็นของชำร่วยจากงาน TVB ครบรอบ 18 ปี ซึ่งเขาทำแจกให้กับสมาชิกซึ่งตัดเขตเขาตัดเอเย่นของเขาซึ่งเขาให้เรามาจำนวนหนึ่งมาแจกในเมืองไทย
อ๋อและนี่ก็คือได้มาจาก TVB
ครับ TVB นี่TVB ตอนเขาฉลองครบรอบ 18 ปีครับ
หมายเลข2ครับ
ผมจะถูกถามอยู่เลยว่าหนังเนี่ยมันมีรายได้ดีไหมใช่ไหมผมต้องท่องจำไหมได้ท่องไม่จำไม่ได้นะฮะก็มีหนังเนี่ย คนก็ถามว่า10 อันดับสูงสุดมีอะไรบ้างใช่ไหม
อ๋อต้องใช้พกเอาเลย
ต้องใช้พกงั้นเดี๋ยวจำไม่ได้ครับ
แล้วนี่เป็นอะไรครับพิมพ์มันขึ้นมาเองนะ
ไม่ใช่เป็นตัดมาจากหนังสือพิมพ์
อ๋อนี่ต้องตัดขึ้นมานี่เป็นจุดที่พิมพ์เอาไว้
ฮะเป็นรายได้นะฮะก็บอกภาพยนตร์ ที่ทำรายได้สูงสุด10 อันดับแรกในประเทศไทยมีดังนี้1ไททานิกได้213 ล้านนะฮะอันดับ2 The Lost World ได้141 ล้านอันดับ3 Armageddon 136 ล้านอันดับ4 Godzilla ได้134 ล้านอันดับ5 Independence Day ได้123 ล้าน5แสนอันดับ6 Anaconda นะไอ้งูเนี่ยนะครับ
แล้วเรารู้ไปยังไงแล้วไง
ใครถามเราตอบไม่ได้ก็อายเขาเราก็เลยต้องพกเอาไว้
คือด้านหลังนี่นะฮะด้านหลังนี่ก็จะเป็นตัดมาจากหนังสือพิมพ์นะฮะไม่ทราบว่าหนังสือพิมพ์อะไรแล้วก็จะมีส่วนที่อีกด้านหนึ่งก็คือมีการสรุปว่า ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องประเภทของหนังต่างๆที่ได้มาโอ้นี่ต้องพกติดตัวตลอดเลยเอาล่ะเข้ามาแถวนี้เราคิดว่าเป็นเหลืองหรือว่าเขียวครับเหลืองหรือว่าเขียวอ่ะ เหลืองหรือว่าเขียว เชิญเลย เอาละ คุณตี๋อ้วนใส่เขียวเพราะว่า
เจ้าของตัวจริงเนี่ยรวยความจำอะไรไม่ค่อยได้
เพราะฉะนั้น
ธุรกิจจะเยอะครับ
ตะกี้ข้อหนึ่งก็พูดเยอะแบบนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็แหกกันหมดครับ
ภาษาละเขียวเขียวเหมือนกัน
พี่เคยได้ยินไหมคะเวลาสอบแล้วสอบไม่รู้ข้อเขียนตอบอะไรไม่ถูกเขาบอก A หมดก็ต้อง A หมดจะได้คะแนนมากกว่าเราเขียวก็ต้องเขียวตลอดค่ะ
เพราะว่าถึงแม้เขียวผิดเดี๋ยวเขียวต่อไปต้องถูก
ใช่
คุณเอ็กซ์
ผมก็ยึดหลักเดิมครับ
เดิม
เจ้าของ CVD ต้องใส่แว่น
อ๋อเหมือนกัน
และอย่างหนึ่งคือสำเนียงในการพูดเกี่ยวกับเรื่องหนังเนี่ยออกมาชัดเจน
มากเอาละครับอย่ากระพริบตาขอเจอสี่ท่านลุกขึ้นยืนครับ
ทีมไหนที่มีเจ้าของ CVD ตัวจริงอยู่เชิญนั่งลงเลยค่ะ
เอาละ เป็นเหลืองเหลืองเขียวเป็น มาหมายเลขหนึ่งนี่นำความสุขมาทั่วทั้งโลกเลย
ผมตอนนี้นะฮะเป็นเจ้าของฟาร์มสุนัข ไทยหลังอาน
โอ้โห
ครับ
เป็นสุนัขไทยพันธุ์หลังอานที่ต้องถือว่าเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกเลยติดต่อกันได้หมายเลข3ตะกี้ ม้วนวิดีโอนั้น เกี่ยวข้องไหมฮะ
ไม่เกี่ยวครับเขายืมลูกมา
เขายืมลูกมาไม่เกี่ยวเลย
ครับเป็นผู้จัดการธนาคารกรุงเทพนะครับบางเขนนะครับ
ขอบคุณสองท่านนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เอาละครับหมายเลข4และหมายเลข2นะครับ2กับ4ใครจะเป็นตัวจริง
นั่นน่ะสิเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราไปพักกันก่อนแล้วกลับมาพบกันกับเกมแก้จนค่ะ
ชิงร้อยชิงล้านสามชาฮาเฮตอนรับปีงูย้ายเวลาใหม่พบกับละครสุดฮา
กี่ G ครับเนี่ย ขอ 3G ครับ